สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนิก้า channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ กะหล่ำปี อร่อยอร่อยกันนะคะ เราจะมาทำพิซซ่ากะหล่ำปีกันค่ะ ไปค่ะ อันดับแรกเราก็หั่นกะหล่ำเตรียมไว้นะคะ หั่นกะหล่ำปีเตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็ต้องเอาไปล้าง เอาไปแช่น้ำส้มสายชูไว้ก่อนนะคะ สัก10 นาที เพื่อให้มันสะอาดนะคะ จากนั้นก็ซอยหอมหัวใหญ่นะคะ ซอยหอมใหญ่ ต่อไปก็หั่นไส้กรอกนะคะ หั่นไส้กรอก เป็นชิ้นๆ ไส้กรอกเราต้อง ล้างน้ำร้อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันมี หั่นเสร็จแล้วเราก็เอา น้ำร้อน ลวกนะคะ เพื่อกัน วัตถุเจือปนนะคะ มันอาจจะเจือปนมากับอาหารเราต้องใช้น้ำร้อนนะคะ จากนั้นเราก็ ตีไข่นะคะ2 ฟอง เตรียมไข่ไว้นะคะ จากนั้นเราก็เอาไข่ใส่ลงไปนะคะ ไข่ใส่ผสมให้เข้ากันนะคะ เสริมให้เข้ากันใส่เกลือไป1หยิบมือ ใส่เกลือหน่อยนะคะ1หยิบมือลงไปนะคะ แล้วก็ น้ำมันพืชหรือน้ำมันมะพร้าวสำหรับปรุงอาหารก็ได้นะคะ ก็ใส่ไข่ลงไป เกลี่ยให้ สวยๆนะคะ ให้เป็นวงๆกลมๆ แล้วเราก็เอาซอส มะเขือเทศราดนะคะ ราดด้วยซอสมะเขือเทศ แล้วก็ หอมหัวใหญ่ที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็โรยไป โรยไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ราดชีสนะคะ ชีสใส่ ชีสโรยด้วยชีสค่ะ ชีสโรยไป แต่งหน้าด้วยไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกใส่ไป เรียงให้สวยงาม แบบนี้ ไม่ให้มันติดนะคะ น้ำมันนิดๆ เสร็จแล้วค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมเอ่ยตักใส่จานได้เลย เสร็จเราก็ลองมาทานกันนะคะ สุดยอดค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ